พี่ลำพงเป็นกำลังใจให้น้องแอนเขา
นะขอบคุณคุณสาวสกลนะครับเหนื่อยก็พักนะคะหายหน่อยหายเหนื่อยก็ค่อยสู้กันต่อนะขอบคุณนะครับคุณพัชรินนะขอบคุณนะครับนิกกี้เข้าเฟรมอีกแล้วคุณสาวสกลคุณมาลีนะคุณกิมสุพนามนะคนสุรินทร์เสือสู้อยู่กับลุงนะคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนครับ นะถูกต้องครับผมนะการอยู่กับลุงเนี่ยนะครับพี่เสือยังนึกไม่ออกเลยนะข้อเสียคืออะไรนะเอาตรงๆนะ ครับถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยนะพูดแบบไม่อวยเลยนะ เรายังหาข้อเสียของการมาอยู่กับลุงพลป้าแตนไม่ออกเลยนะฮะ มีอยู่อย่างเดียวนะฮะคืออะไรรู้ไหมนอนน้อยนะ <laughs> นะเรานอนน้อยแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นนะมันมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องบวกๆนะมันได้ความรู้ได้ทำงานในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยถามว่า นะพี่เสือนี่ไม่เคยทำงานหนักนะไม่เคยทำงานก่อสร้างไม่เคยทำงาน ปูนงานปลูกต้นไม้ดอกไม้ไม่เคย นะเรียนรู้ไม่มีประสบการณ์ในการงานช่างนะครับได้มาเรียนรู้ได้มาทำอยู่ที่นี่เนาะนะ ที่นี่เป็นเหมือนกับมหาลัยชีวิตนะ มหาลัยขนาดใหญ่นะที่ให้วิชานะให้กับ เราได้เรียนรู้ในการทำงานหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับผมนะ มันมีอยู่เรื่องเดียวจริงๆนะการมาอยู่กับลุงพลข้อเสียคือนอนน้อยเนาะนะ เพราะเราต้องตื่นเช้านะตื่นเช้ามาเพื่อจะทำไงครับไลฟ์สดนะมานะทำคลิปนะพูดคุยกับ FC นะแต่ว่ามันก็ได้รายได้ถูกไหมฮะ นั่นคือรายได้ของเรานะ ทุกคลิปทุกการไลฟ์สดนะที่ทำให้เรา นะที่ FC มาดูให้เราเนี่ยนะครับมันคือเงินนะมันคือเงินที่เขาตั้งใจนะที่จะมอบให้นะเป็นเงินที่ลอยอยู่ในอากาศถูกไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็นะพี่เสือก็ย้ำเสมอนะไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะกับการมาอยู่ที่นี่นะครับมีแต่ดีแล้วก็ดีนะฮะ
เราชื่นใจชุ่มฉ่ำหัวใจ
<coughs>
นะคะ เราตื่นเต้นที่จะเจอ
ครับ
FC ทุกท่านมาเยี่ยมเยียน
ก็ ถ่ายคลิป
คุณนัทนะคะก็ FC มาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ
FC ฝากของให้น้องแพรว
มาจากต่างประเทศนำเสื้อผ้า
มี FC ฝากของให้น้องแพรวผ่านพี่ลอมพี่ระวันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมนะก็มี
ยังไม่จากลัง
พี่ลอมนะครับมีน้องเมย์นะฮะ
เย็นแล้ว
แล้วก็ลุงพลป้าแตนบ่าวนุนะครับอยู่ข้างบนเนาะนะเอาของไปมอบให้ น้องแพรวทีมช่างนะครับผมนะครับก็รอดูคลิปในช่องลุงพลป้าแตนเนาะ
พี่น้องเราแต่ทำไม
นะครับผมนะครับ
เขา แบบ มีความรัก
รอดูคลิปในช่องลุงพลป้าแตนนะว่าของที่พี่ลอมเอาไปฝากนั่นคืออะไรนะครับผม
ปกติเราก็อยู่บ้านนะคะเราก็อยู่บ้านเราก็ทำงานงงๆๆๆเราก็ไม่เคยมีคนรู้จักเราพอเรามาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนก็มีคนรู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่เหงานะคะเราไม่เหงานะคะเรายังชอบคอยแต่ความสุขนะคะหัวใจขอบคุณคุณเจรักคุณเจรีค่ะนะคะ ก็มีบุญบารมีส่วนร่วมกับองค์ปู่ขอบพระคุณ
มันสั้นอ่ะพ่อเปา
ไม่ใช่แค่ เรา ขอบคุณทุกท่านเช่นกันเลยนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะ
เดี๋ยววันนี้สวดมนต์วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ 5 แล้ว
สวดมนต์ปราบมารวันที่ 5
วันที่ 5
พูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้
คุณบุญศรีสวัสดีจ้ะ คุณ
สวดมนต์ปราบมารวันที่ 5 อ้าว นิกกี้ โอ้ย ทำไมเลอะเทอะขนาดนี้อ่ะ ฮะ
มีแต่ขี้ตม
ทำไมเลอะเทอะขนาดนี้ อ่ะ มา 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 มากินกับเสือก็ได้ มา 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 มากินด้วยกัน มา มา อ่ะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บเดียว เดี๋ยวเสือปอกให้ FC ดูนะฮะ สงสัยหิวไปหาปลามานะ เดี๋ยวก่อน เสือจะปอกให้ โอ้ย เองอะ ใจเย็นๆ มันปอกยาก พี่นิกไม่กินไข่ขาวเนาะ พี่เสือรู้นะทุกคน เขากินเฉพาะไข่แดง ใจเย็นสิลูกเอ้ย ปอกยังไม่เสร็จ
สวยมากเลยนะคะ
ใจเย็น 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 เดี๋ยวลูก โอ้ย พี่เสือกินไข่แดงนะ คุณนิกกินไข่ เอ้ย พี่เสือกินไข่ขาว นิกกี้กินไข่แดง สงสัยหิวไปหาปลามา
ตอนนี้ก็รอพี่น้องยูทูบเบอร์เรามาสวดมนต์นะคะ ค่ะ นะคะ ขอบคุณมาก
ดูนะฮะ สงสัยหิวแหละ ไปหาปลามา
อ้าว คุณลุงแอบดูนะ อุ้ย
เอ้า
โอ้โห แหม พอเห็นคุณลุงมาก็ตื่นเต้น โทรศัพท์หล่นเฮียเลยเนาะ
โทรศัพท์สองเครื่อง สาย power bank พ่วงกันแล้วก็ดึงไปดึงมา
แล้วลุงไปทักเขาก็ตื่นเต้นดีใจอะ ตื่นเต้น
ดึงแล้วไม่มอง ไม่มองกล้องนะ มามอง
มองเลย
เรียบร้อยครับ
เขาไม่สนใจ เขาสนใจลุง คว่ำเลยด้วย แตกเลยไหมหมอน FC เจ็บไหม
ไม่แตกหรอก